สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำกับข้าวกันหัวเช้าเลยนะ วันนี้วันอาทิตย์ที่วันหยุดของเรา เราก็มาทำกับข้าวกันเลย ก็วันนี้ก็ผัดบวบ บวบแปดเหลี่ยมลูกชิ้น แล้วก็ใส่ไอ้โน่ไปนิดหนึ่งกัน เกล็ดกุ้งมันมีวิดหนึ่งกัน เด็กเช้าแม่ไปหลาด ไปซื้อลูกชิ้นกับบวบ ซื้อบวบมา 10 บาท ลูกชิ้นนั้น 35 บาท ลูกชิ้นเนี่ยเว แต่ว่าผัดครึ่งหนึ่ง ก็มาผัดกับแปดเหลี่ยม เอาใส่น้ำมันในกระทะกันเลย ใส่น้ำมันในกระทะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป เพราะว่าน้ำมันร้อนก็ใส่หัวเทียมลงไปเลย หัวเทียมมันนี่ทุบใส่ลงไปทั้งเปลือกเลยนะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ทุบใส่ลงไปทั้งเปลือก พอใส่ลงทั้งเปลือกเนี่ยมันจะหอม เจียวให้หอมเลยนะ เสร็จแล้วก็ใส่ลูกชิ้นลงไปผัดเลย ลูกชิ้นนี่ก็แม่ผัดครึ่งเดียวนะ ผัดไม่หมดนะ เพราะว่ามันมาก ซื้อมาถุงหนึ่ง ก็ผัดเลยให้หอม ให้พอกลิ่นหอม ใช้ไฟปานกลางนะ ไม่ใช้ไฟแรงนะ เสร็จแล้วก็เติมเครื่องปรุง เครื่องปรุงของแม่ก็มีน้ำปลา แล้วก็มีรสดีนิดนึง แล้วก็น้ำตาลนิดนึง ที่บ้านไม่ใส่ผงชูรส เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเลย นี่ตั้งกล้องปิดแล้วตอนนี้นะ อันนี้ก็ใส่บวบลงไป แล้วก็ใส่บวบแปดเหลี่ยมลงไป แล้วก็เกล็ดกุ้งนิดนึง แล้วก็ผัดเลย เติมน้ำลงไปนิดนึงด้วยนะ นี่ก็คือเสร็จแล้ว วันนี้ก็ครัวบ้านลูกแม่ก็ผัดบวบแปดเหลี่ยมกับลูกชิ้นเอลเว อร่อยนะคะ แลตาแลกลิ่นหอมแล้วนี่ค่ะ วันนี้แม่ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ ขอให้ลูกๆ ครัวบ้านลูกแม่ทุกๆ คนสุขภาพแข็งแรง แข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ